เคยไหมครับ เปิดโซเชียลแล้วรู้สึกว่าทำไมคนอื่นไปไกลจัง คนนี้มีบ้าน คนนี้มีรถ คนนี้ได้โปรโมท คนนี้แต่งงาน และเราก็นั่งถามตัวเองว่า ฉันทำอะไรอยู่ แต่จริงๆ แล้วปัญหาไม่ใช่การเปรียบเทียบนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราเอาไว้เปรียบเพื่ออะไร
ใช่ค่ะ การเปรียบเทียบมันไม่ใช่เรื่องผิด เพราะถ้าเรารู้จักเปรียบเพื่อเรียนรู้ เราจะโตได้ไวมาก แต่ถ้าเราเปรียบเพื่อกดตัวเองด้อยค่าตัวเอง มันจะกลายเป็นพิษเงียบๆที่ทำลายใจเราค่ะ
คนสำเร็จเขาเปรียบเทียบไม่ใช่เพื่อหาว่าใครเก่งกว่า แต่เพื่อหาว่าเขาทำยังไงถึงไปได้ขนาดนั้น เขาศึกษา เรียนรู้ ปรับใช้ แล้วลงมือทำ ไม่ใช่นั่งอิจฉาแล้วหยุดอยู่ที่เดิมครับ
เปรียบเทียบที่ดีจะทำให้เราเห็นโอกาส แต่เปรียบเทียบแบบผิดจะทำให้เรามองเห็นแค่จุดอ่อน ทุกคนมีจังหวะชีวิตต่างกันค่ะ บางคนวิ่งเร็ว บางคนเดินช้า แต่มันไม่ได้แปลว่าใครด้อยกว่าใคร
ถ้าเราเปรียบเพื่อจุดไฟ มันจะผลักเราไปข้างหน้า แต่ถ้าเปรียบเพื่อเผาตัวเอง เราจะยิ่งหมดแรงโดยไม่รู้ตัวครับ ทางเลือกอยู่ที่เรา
สุดท้ายแล้วอย่าลืมว่าเป้าหมายของชีวิตเราไม่ใช่การดีกว่าใคร แต่คือการดีขึ้นกว่าตัวเองเมื่อวาน เปรียบเทียบได้ แต่ต้องเปรียบอย่างฉลาดค่ะ
ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง thinkerpath Podcast ไว้เลยครับ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน และเจอกันในตอนต่อไปครับ